สวัสดีค่ะทุกคน Admin Ploy เองนะคะ วันนี้พลอยจะมารีวิวหนังสือที่น่าสนใจมากๆ เล่มหนึ่งค่ะ นั่นก็คือหนังสือการเรียนรู้ของเครื่อง Machine Learning โดยใช้ Python เพื่อวิเคราะห์ธุรกิจของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วฤษาร่มสายหยุดค่ะ หนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากเรียนรู้เรื่อง Machine Learning และนำไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจต่างๆ ค่ะ พลอยเลือกหนังสือเล่มนี้มาเพราะว่าพลอยสนใจเรื่อง AI และอยากรู้ว่าเราจะเอา Machine Learning มาช่วยธุรกิจของเราให้ดีขึ้นได้อย่างไรบ้างค่ะ เสียงเพลงประกอบขึ้น ฉากออฟฟิศที่ดูวุ่นวาย พนักงานกำลังนั่งหน้าเครียดกับคอมพิวเตอร์ พลอยเสียง โอ้ย ข้อมูลเยอะแยะไปหมดเลย ไม่รู้จะเริ่มวิเคราะห์จากตรงไหนดีเนี่ย ยอดขายก็ขึ้นลงลง เหมือนกราฟหุ้นเลย แล้วแบบนี้จะวางแผนการตลาดได้ยังไงคะเนี่ย เพื่อนร่วมงานเดินเข้ามา เป็นอะไรพลอย ทำไมหน้าเครียดขนาดนั้น พลอยก็กำลังปวดหัวกับการวิเคราะห์ข้อมูลอยู่เนี่ยแหละ ข้อมูลเยอะมาก แถมยังไม่รู้จะใช้เครื่องมืออะไรมาช่วยให้วิเคราะห์ได้แม่นยำขึ้นด้วย เพื่อนร่วมงานลองใช้ Machine Learning ดูสิ พลอย Machine Learning มันคืออะไร ทำยังไง ลงทุนเยอะไหม เพื่อนร่วมงานไม่ยากอย่างที่คิดหรอก ลองไปศึกษาดูนะ มันช่วยให้เราวิเคราะห์ข้อมูลได้อย่างแม่นยำ แถมยังช่วยทำนายแนวโน้มต่างๆได้ด้วย อย่างเช่นหนังสือการเรียนรู้ของเครื่อง Machine Learning โดยใช้ Python เพื่อวิเคราะห์ธุรกิจเล่มนี้ไง เพื่อนแนะนำมาไปลองอ่านดูนะ พลอยจริงเหรอ น่าสนใจมาก ขอบคุณมากนะเพื่อนหยิบหนังสือขึ้นมาดู จะรีบไปศึกษาเดี๋ยวนี้เลย เสียงเพลงประกอบเบาลง จากละครสั้นเมื่อกี้ จะเห็นว่าปัญหาของพลอยก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมาก ซึ่งหนังสือเล่มนี้แหละค่ะจะมาช่วยแก้ปัญหานี้ได้ โดยหนังสือเล่มนี้จะแบ่งออกเป็นสองส่วนหลักๆ คือ ภาคทฤษฎีที่จะอธิบายหลักการพื้นฐานของ Machine Learning และภาคประยุกต์ที่จะสอนวิธีการนำ Python มาสร้างแบบจำลองเพื่อวิเคราะห์ธุรกิจในด้านต่างๆ ค่ะ เนื้อหาในหนังสือครอบคลุมตั้งแต่การทำนายราคาอสังหาริมทรัพย์ การทำนายปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า การทำนายโรคมะเร็งปอด ไปจนถึงการทำนายการอนุมัติสินเชื่อเลยค่ะ ซึ่งแต่ละบทก็จะมีตัวอย่างโค้ดให้เราลองทำตามได้ง่ายๆด้วยค่ะ สิ่งที่พลอยชอบในหนังสือเล่มนี้ก็คือ ผู้เขียนอธิบายเนื้อหาได้เข้าใจง่ายมากๆ แม้ว่าพลอยจะไม่เคยมีความรู้เรื่อง Machine Learning มาก่อน ก็ยังสามารถอ่านและเข้าใจได้ค่ะ นอกจากนี้ตัวอย่างที่ยกมาก็เป็น Case Study ที่เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการทำงานจริงๆได้เลยค่ะ แต่สิ่งที่พลอยคิดว่าน่าจะเพิ่มเติมในหนังสือเล่มนี้ คือเรื่องของการเตรียมข้อมูล Data Preparation เพราะว่าข้อมูลที่เราได้มาในชีวิตจริง มักจะไม่สะอาดหรืออยู่ในรูปแบบที่เราต้องการ ซึ่งการเตรียมข้อมูลให้พร้อมก่อนที่จะนำไป Train Model ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆค่ะ หนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับคนที่สนใจเรื่อง Machine Learning ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษา ผู้ที่ทำงานด้าน Data Science หรือผู้ที่ต้องการนำ Machine Learning ไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจของตัวเองค่ะ พลอยให้คะแนนหนังสือเล่มนี้ สี่จุดห้า เต็ม ห้า ดาวเลยค่ะ เพราะว่าเป็นหนังสือที่ดีมากดีมาก เล่มหนึ่ง ที่จะช่วยให้คุณเริ่มต้นเรียนรู้ Machine Learning ได้อย่างง่ายดายและมีประสิทธิภาพค่ะ สรุปเลยนะคะ หนังสือการเรียนรู้ของเครื่อง Machine Learning โดยใช้ Python เพื่อวิเคราะห์ธุรกิจ เป็นหนังสือที่เหมาะสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นเรียนรู้ Machine Learning และนำไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจต่างๆ ค่ะ ถ้าคุณสนใจที่จะพัฒนาตัวเองและธุรกิจของคุณ พลอยแนะนำให้อ่านหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ พลอยแปะลิงก์สั่งซื้อหนังสือไว้ให้แล้วนะคะ สุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบรีวิวหนังสือของพลอย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บายบายค่ะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ ว่าเคยอ่านหนังสือเล่มนี้กันหรือยัง หรือมีหนังสือเล่มไหนอยากแนะนำให้พลอยอ่านอีกบ้างคะ